ครับคู่ที่2ครับของวันเสาร์นะครับก็ราชนาวีเจอกับบางกอกกลาส
ครับ
18 นาฬิกาคู่นี้เป็นยังไงครับ
สองเกมของราชนาวีถือว่าทำได้ดีกว่าที่แฟนๆคาดคิดไว้นะครับด้วยการที่
ครับ
สามารถเอาชนะแล้วก็มี 4 คะแนนจาก 2 นัด เกือบจะเป็น 6 คะแนนด้วยซ้ำในการเล่นกับชลบุรีนะฮะ
ใช่
ขณะที่บางกอกกลาสเองก็เป็นอย่างที่หลายๆ คนคิดว่าการที่พวกเขาออกไปเล่นเป็นทีมเยือนในช่วงต้นซีซั่นแบบนี้ในขณะที่สภาพสนามยังไม่พร้อมจะใช้งานเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลย ทีมยังไม่ลงตัวมากนักและยังต้องออกไปเยือนอีก แล้วสุดท้ายนะ2เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ไม่มีคะแนนนะฮะเกม ในแดนกลางของบางกอกกลาสดูเหมือนว่าธิติพันธ์พ่วงจันทร์จะรับงานหนักไปหน่อยนะฮะมันก็เลยทำให้
ครับ
มาริโอยอฟสกี้ก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับข้างหน้ายังไม่ได้โชว์อะไรให้เห็นมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออกไปเยือนราชนาวีเนี่ยถ้าราชนาวียังรักษามาตรฐานการเล่นได้เหมือนกับที่เล่นใน2นัดแรกมานะครับราชนาวีจะเป็นทีมที่บางกอกกลาสชนะได้ยากมากนะครับแต่ว่าปัญหาของราชนาวีก็คือการเป็นทีมเล็กของพวกเขา
ครับ
พอผ่านไป2นัด3นัดเนี่ยฟอร์มมันชักจะแกว่งละเนื่องจากว่า ตัวผู้เล่นที่เป็นทางเลือกเนี่ยมันมีน้อยพอเจอเรื่องอาการบาดเจ็บเรื่องล้าเรื่อง
ครับ
ติดโทษแบนบ้าง
ครับ
ก็จะเป็นปัญหาของราชนาวี ซึ่งจุดนี้บางกอกกลาสได้เปรียบ แต่ยังไงก็ตามไปเล่นที่ สัตหีบ
ครับ
ราชนาวียังแข็งแกร่ง
ก็ยังมองว่าราชนาวีมีโอกาสมีแต้มในบ้าน
ผมว่ามีโอกาสมีคะแนนอาจจะไม่ถึงชนะ แต่แบ่งคะแนนจากบางกอกกลาสได้
ครับ แต่อย่างนี้โค้ชของบางกอกกลาสอย่างเฟเรก็เหนื่อยเหมือนกัน
ก็มีการยืนยันมาแล้วว่ายังไงเขาก็จะวางใจให้ เพราะว่าเข้าใจในสถานการณ์ว่าออกไปเยือน3นัดรวดเนี่ยนะฮะยังไงก็ตามบางกอกกลาสยังต้องมี1คะแนนให้ได้
ครับ ครับ
ถ้า3นัดผ่านไปแล้วไม่มีสักคะแนนเดียวเนี่ย
ครับ
การกลับไปเล่นในบ้านแล้วมันไม่ได้เล่นตลอดไปนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ต้องยังต้องไปเยือนอยู่
ครับ
ก็จะเป็นงานที่ยากลำบากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะผมมองว่าเกมนี้เสมอ
ครับผมนะฮะราชนาวีกับบางกอกกลาสมองว่าเสมอครับ